ผู้หญิงคนนี้ร้องไห้ออกมาเป็นเส้นสปาเกตตี้จนเปิดร้านสปาเกตตี้เป็นของตัวเองไปเลยจบจบเก๋ๆแนะนำหนังแดกกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของสาวตกงานคนหนึ่งชีวิตอาภัพมากไปซื้อของเงินยังไม่พอเลยต้องเลือกเอาแค่บางอย่างพอเธอกลับบ้านมาก็ต้องพยายามทำตัวให้ดู happy ดีออกมารดาจะได้ไม่เครียดจากนั้นเธอก็ไปนั่งเครียดอยู่คนเดียวจนร้องไห้ออกมาแต่สิ่งที่ไหลออกมากลับไม่ใช่
หยดน้ำตา
แต่เป็นเส้นสปาเกตตี้เธอเลยหยิบมันขึ้นมากินอืมปรากฏว่าแซ่บนัวเธอเลยทำการร้องไห้แล้วนำเส้นสปาเกตตี้ไปให้แม่ชิมแม่ก็โอ้โหเดียนไม่เคยแดกอะไรที่มันเฉอะแฉะชุ่มฉ่ำแล้วมันอร่อยขนาดนี้มาก่อนโออิชิเดสกะมากเธอเลยใช้โอกาสนี้เปิดร้านขายสปาเกตตี้ไปเลยแล้วก็เสือกขายดิบขายดีซะด้วยพอหมดเธอก็ไปนั่งร้องไห้เติมเส้นสปาเกตตี้จะได้ขายต่อยาวๆธุรกิจของเธอก็ไปได้สวยนั่งนับเงินสบายใจเฉิมแต่แล้วก็มีปัญหาในการผลิตเส้นสปาเกตตี้พอเธอมีความสุขมากเธอก็ร้องไห้ไม่ออกนั่งบิวก็แล้วทำให้ตัวเองเจ็บก็แล้วดูหนังเศร้าก็แล้วพังโกรธใส่เถ้ากระดูกของโคตรพ่อโคตรแม่ก็แล้วมันก็ยังไม่ร้องไห้อีเลวจนเธอตัดสินใจเอาไอโบสุดที่รักไปปล่อยในป่าและแล้วมันก็ได้ผลเธอก็ร้องไห้ออกมาแล้วได้ผลิตเส้นสปาเกตตี้อันแสนโอชาเพื่อไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าและ เอฟ ซี จากบ้านยางคราวนี้สปาเกตตี้ของเธอก็ทำยอดขายถล่มทลายขายดีไม่ไหวด้วยรสชาติที่อูมามิกลมกล่อมทำให้มีนายทุนมาติดต่อขอทำธุรกิจจากนั้นเธอก็ได้เปิดร้านใหม่ไฉไลกว่าเดิมปังเวอร์กับร้านที่มีชื่อว่า Noodles และวิธีที่เธอใช้เค้น
หยดน้ำตา
ก็คือไอโบที่เธอทอดทิ้งมันไว้ในดงไพรกับขุนแม่ที่ล่วงลับไปแล้วเพราะทานผงชูรสในสปาเกตตี้เยอะไปหน่อยเธอก็ร้องไห้อย่างหนักพร้อมกับเส้นสปาเกตตี้ที่ไหลออกมาเฮ้ยขายดิบขายดีแน่ขอบคุณไอโบและขุนแม่ที่ทำให้หนูมีวันนี้